สวัสดีครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะสาธิตนะครับการกดเงินสดนะครับโดยไม่ใช้บัตร ATM นะครับ วันนี้ก็จะแนะนำเป็นธนาคารออมสินนะครับมาดูกันนะครับว่ากดเงินสดของธนาคารออมสินเนี่ยโดยไม่ใช้บัตรทำอย่างไร ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าตู้ ATM ของสาขาเทพสถิตนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ทีนี้ เราก็ไปที่ตู้ ATM นะครับ เมื่อเรามาถึงหน้าตู้ ATM แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะหยุดตรงนี้นะครับเราจะต้องเปิด MyMo ขึ้นมาก่อนนะครับ เราจะต้องเปิดนะครับแอป MyMo ของเราขึ้นมาก่อนนี่นะครับก็จิ้มเข้าไปนะครับเปิด MyMo ของเราขึ้นมานะครับกดเข้าไปนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับ เข้าสู่ระบบด้วยรหัสผ่านหรือสแกนด้วยลายนิ้วมือนะครับพอเข้ามาตรงนี้นะครับเข้ามาตรงนี้นะครับให้เรากดไปตรงถอนเงินสดนะครับให้กดไปตรงถอนเงินสดตรงนี้ก่อนนะครับ กดไปถอนเงินสดแล้วก็หากเราจะ กดยอดนี้นะครับ 1,000 2,000 5,000 10,000 20,000แล้วก็เลือกเอาได้เลย แต่ถ้าไม่มีในนี้เราก็เลือก ระบุจำนวนนะครับกดระบุจำนวนเข้าไปนะครับผมจะทดสอบดูนะครับ200นะครับแล้วก็กด ต่อไปหรือดันนะครับ เสร็จแล้วนะครับเขาก็จะ มีบัญชีให้เราเลือกนะครับเราก็คือเลือกบัญชีที่เราได้ผูกไว้นี่แหละครับกดเข้าไปครับ รอสักครู่นะครับเขาก็จะมีการสแกน QR code ทีนี้เราก็มาที่ตู้นะครับแล้วก็กดไปตรง ปุ่มนี้นะครับ กรณีไม่ใช้บัตรนะครับกดภาษาไทยนะครับ แล้วก็กดไปตรง ถอนเงินสดหรือผ่าน MyMo นะครับกดไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วรอสักครู่นะครับเขาก็จะมี QR code แล้วก็เอา QR code ตรงนี้ใส่เข้าไปนะครับ
พอเราทำการสแกนด้วย QR code เข้าไปกับในเครื่องนั้นครับก็จะเป็นการเชื่อมต่อข้อมูลกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เรากดปุ่มคำว่าถัดไปตรงนี้นะครับ กดปุ่มเข้าไปนะครับ เขาก็จะบอกว่ากำลังรอสักครู่แล้วก็จะขึ้นข้อมูลมานะครับบอกจำนวนเงินบอกหมายเลขบัญชีนะครับ ให้เรากดยืนยันนะครับ กด confirm ยืนยันตรงนี้เข้าไป เขาก็จะบอกว่ากำลังทำรายการกรุณารอสักครู่นะครับ เราก็รอนะครับ เสร็จแล้วนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องนะครับจำนวนเงินเพียงพอเขาก็จะ จ่ายเงินออกมาทางช่องจ่ายเงินเราก็รับเงินมานะครับแบบนี้นะครับอันนี้ก็ได้เงินสดมาแล้ว200นะครับอันนี้นะครับก็คือการกดเงินสดที่ตู้ ATM ของธนาคารออมสินนะครับโดยไม่ใช้บัตรนะครับเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลกับแอป MyMo นะครับ ทำให้เราง่ายและสะดวกยิ่งขึ้นในการกดเงินโดยที่ไม่ต้องใช้บัตร ATM เลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆที่นำมาแนะนำวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะเอาไว้เท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ